สวัสดีครับ เดี๋ยวเมมเต็มนะครับ วันนี้มา test pre ให้ดูก่อนส่งนะครับ ตอนนี้ นี่ปิดนะครับ เดี๋ยวเปิดยาวไม่ได้ เดี๋ยวมันจะมีค่าลิขสิทธิ์ผิดลิขสิทธิ์เขานะครับ
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
ลิขสิทธิ์เพลงนี้นะครับผม
ท่านจะได้พบกับศิลปินเสียงสะดุด
ใช้ดอกเสียงกลางกับ tweeter คู่นี้นะครับเปิด
ยุทธหนี้สินเขาเป็นใครไม่มีใครรู้ เขาเกิดมาในตระกูลโดดเดี่ยวเดียวดายเขาเกิดมาเพื่อเป็นกาลีบ้านกาลีเมืองเขาโงกซ้ายแลขวาเขาก้มหน้าเหลียวหลังเขาก้มลงดูดหำตัวเอง
อาจจะไม่ได้อัดเบสให้ฟังนะครับ เพราะว่า ตัวนี้เป็น เปิด sub เปิดเบส เวลาต่อก็ต่อให้
ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดตรงนั้นคือหน้าที่
ถูกนะครับ
ตรงนี้แคนดิเดต
อันนี้ผมมาไปแล้วเป็น
และผลงานเพลงได้ยูรนทนได้บอ
บวกนะครับ เป็นกาวกับบวก
ในชุดอัลบั้มหีบบัตรยังโปร่งจะโกงได้ยังไงอ่ะ
ตัวนี้ไฟ เปลี่ยนแล้ว
ติดตามผลงานได้แล้ววันนี้ดับเบิลยู
ตัวนี้ไม่ได้ปรับค่าอะไรแล้วนะครับผม
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท กัม ดอท คอม
ก็ปล่อย
เราจะทำตามสัญญา
เดี๋ยวจะปรับให้ดูนะครับ ปิด ปิดนะครับ เปิดจาก เครื่องเล่นตัวนี้ โมเองนะครับ เป็นมือสองนะครับ ใครได้ไปก็ถือว่า คุ้มครับ ราคานี้ ราคาสุดคุ้มแล้วครับผม แต่ผมจะปรับ ปรับ tweeter ก่อนปรับเสียงแซกก่อน แหลมมาแล้วครับ แหลมเพี้ยเลย เดี๋ยวให้ดู ไปเล่นเองนะครับ ให้ผมลอง ลำโพงผมรับรับไม่ไหวนะครับ เพราะว่า เป็นลำโพงคู่เดียว ลูกโป๊ะนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นห้าย่านนะครับ เสียงกลางมาเต็มครับผม เบสก็อาจได้แต่ ตัวนี้เป็นลำโพง เสียงกลางนะครับ อัดเบส มันจะพลาดแล้วครับ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกร้อยปี
นี่ผมไม่ได้ปรับ เอาไปปรับเองครับ ถ้าเบสขึ้นสูงแล้วมันจะพลาดปรับแค่นี้ดู เอาสักสองนาทีครึ่งก็พอนะครับ เดี๋ยวเอาลงไม่ได้ ครับขั้วลบขั้วบวกกาวต่อให้ดีนะครับ อันนี้สายรีโมทกับสายบวกผมมัดติดกันแล้ว เก็บเงินปลายทางนะครับชุดนี้